ทริปนี้เราจะพาทุกคนเดินทางไปเที่ยวจังหวัดน่านกัน ถึงที่ เราเริ่มต้นเดินทางจากจังหวัดปราจีนบุรี ไปถึงปลายทางจังหวัดน่านนะครับผม ไป ก็สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้จะพาทุกคนเดินทางไปจังหวัดที่ทุกคนหรือใครหลายๆคนน่ะมีจุดมุ่งหมายที่จะไปจังหวัดนี้นะครับ เป็นจังหวัดที่มีธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์เขียวขจีมากๆเลย นั่นก็คือจังหวัดน่านนั่นเองครับผม ตอนนี้ก็ เป็นเวลา6 โมง เท่าไหร่วะ6 โมงเท่าไหร่วะ6 โมงครึ่งออกจากบ้านก็6 โมงครับ ตอนนี้ อยู่ปราจีนบุรี เรากำลังจะเดินทางไปจังหวัดน่านครับผม เราไปดูกันว่าจะถึงน่านประมาณกี่โมงครับ ตอนนี้ก็6 โมงครึ่งแล้ว ผมออกจากบ้าน6 โมง ตอนนี้มาเติมน้ำมันแวะเติมน้ำมันที่ปั๊มพีทีครับ ไป เดี๋ยวเราเดินทางกันครับผมว่าจะถึงน่านกี่โมง บาย พอเราได้เติมน้ำมันรถเสร็จแล้วครับ เราได้เริ่มออกเดินทาง ต้นทางเราเริ่มที่กบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ เราก็ขับรถมาเรื่อยๆครับ ชมวิวข้างทาง เห็นทุ่งนาเขียวๆครับ มองเห็นภูเขาไกลๆครับผม ระหว่างทางขับรถมาครับ ก็มีอุปสรรคนิดหน่อยครับ เจอฝนตกครับ แต่ผมว่าดีนะ ขับรถฝนตกอ่ะ รถจะได้เครื่องไม่ร้อนครับผม สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็ถึงที่ ลพบุรีแล้วครับ เดี๋ยวเราแวะปั๊มปตท.หาข้าวหาอะไรกินก่อน ตอนนี้เราเป็นเวลา8 โมงครึ่ง ฮะ เดี๋ยวแวะหาอะไรกินกันก่อนครับ จากปราจีนมาถึงลพบุรีนี่ก็ใช้เวลาประมาณ2 ชั่วโมงครับ เดี๋ยวเราแวะกินข้าวกันก่อนครับ แล้วเราเดินทางต่อ ไปทางจังหวัดน่าน ไปครับ เดี๋ยวกินข้าวก่อนครับ ไป เติมพลังเรียบร้อย ได้เวลาเดินทางต่อครับผม ไปครับ นี่ถึงแล้วครับผมประตูเมืองแพร่ นี่ครับ โอเคเปล่า เดี๋ยวเราไปดูกันใกล้ๆครับ ไป ได้
เข้าเขตจังหวัดน่านแล้วเพื่อนๆ นี่ครับป้ายจังหวัดน่านครับผม เดี๋ยวเราจอดถ่ายรูปแป๊บหนึ่งนะครับผม แล้วเราค่อยเดินทางไปต่อครับ
นู่นไปจอดตรงหน้าศาลานู่น
ตอนนี้ก็เป็นเวลา กี่โมงครับตอนนี้5 โมง 5 โมงครึ่งครับตอนนี้ ถึงน่านแล้ว ตอนนี้ก็อยู่หน้าป้าย จุดเช็คอินยอดฮิตเวลาเข้าน่านทุกคนต้องแวะถ่ายรูปตรงนี้ครับผม นี่ ไป จุดเช็คอินครับ ที่ใครมาถึงต้อง ตรงนี้ เป็นถนนนะครับ
สังเกตจากนักท่องเที่ยวนะครับ ทุกคนจะต้องจอดรถถ่ายรูปจุดนี้ก่อนครับ ก่อนเข้าน่านครับผม ถือว่าเป็นเอาฤกษ์เอาชัยครับ ก่อนเข้าจังหวัดน่านครับผม
บริเวณรอบๆครับ นี่ครับ
เป็นจุดเช็คอินจุดแรกครับ
ครับ เดี๋ยวแวะไปถ่ายรูปก่อนสักครู่นะครับเดี๋ยว ไลฟ์ให้ดูให้ใหม่
พอถ่ายรูปที่ป้ายเสร็จครับ เราก็ขับรถมาเรื่อยๆครับผม เข้ามาในเขตจังหวัดน่านแล้วครับผม เราก็เจอภูเขา สูงๆแหลมๆหลายลูกครับ ลักษณะเขาที่น่านก็จะเป็น แบบนี้ครับ เนี่ยครับ
มาถึงน่านครับ <coughs> เราก็มาที่ถนนคนเดิน มาหาดูอะไรกินครับ แต่วันนี้คนโคตรเยอะเลย คน10 ล้านคนมาอยู่นี่หมด คนอยู่นี่ประมาณ10 ล้านคนนะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมบรรยากาศนะครับ ที่ตลาดนัดคนเดิน มันอยู่ตรงถนนสุริยพงษ์ เนี่ยวัดอะไรไม่รู้เนี่ยข้างหลังเนี่ยสวยดีนะ
พอดีมันตรงวันหยุดด้วยแหละคนเลยมาเที่ยวที่นี่เยอะครับผม
เนี่ยครับบรรยากา <coughs> ศถนนคนเดินครับที่จังหวัดน่าน คนไทยทั้งประเทศมารวมกันอยู่ที่นี่หมดอ่ะ ดูดิ คนเยอะ เดี๋ยวไปหาดูของกินครับ กินปลาหมึกย่าง ไปหาดูร้านกิน น้ำผึ้งมะนาว กระเจี๊ยบ ที่มันโล่งคอน้ำผึ้งมะนาว ไม่มีแล้ว กล่องเท่าไหร่แล้ว
ข้าวเหนียวปิ้งครับ
ดูมาเนี่ย
เอากี่ชิ้นดีครับ
เอาสองครับ
มันม่วงนะครับ
ครับผม สองอันละอันเท่าไหร่ครับ10 บาทนะ
10 บาทครับ ไส้นอกหมดแล้วของนอก ครับผมเหลือของไทย
อันนี้ไส้เผือกเหรอ
ไส้เผือกครับ
เอาอันหนึ่งครับเอาเผือกอันหนึ่ง
เผือกเน้นๆเลยครับเผือกหอมครับ
30นะ
ครับผม มาเที่ยวหน้าให้สนุกนะครับ
ครับผม
ครับ
กินมันอยู่โซนนู้น หยุด เดี๋ยวไปดูอะไรนะปลาหมึกย่างด้วยเนี่ย
ไป
อยากได้ทองมากกว่า
อันไหน อยากกินนี่ปะ
กล่องละ20 บาท
เอากล่องหนึ่งครับ
รวมเลยใช่ไหม อันนี้ใช่รวมใช่ไหมคะ
อีก3-4 คิว
เอาจริงๆเนี่ยผมเห็นไฟแดงที่ในเมืองน่านนะผมก็งงเหมือนกันนะ ถ้าใครเคยมา เล่าให้ฟังหน่อยนะครับผมงงมากเลย
เรา <coughs> มาถึงที่พักครับ มาหาเอาหน้างานเลยมาหาเอาที่นี่เลยมาถึงเนี่ยมาหาขับรถหาครับได้ที่พักแล้ว นี่ครับที่พักชื่อ นี่ โมนิก้า
ที่พักเขาค่อนข้างจะสะอาดเลยแหละ เราต้องเปลี่ยนรองเท้านะครับผม เขาจะมีรองเท้าสำรองไว้ให้ใส่นะครับ เนี่ยครับ เราก็ถอดรองเท้าเราไว้ที่นี่ แล้วเราก็ใส่รองเท้าสำรองครับ ที่พักเขาเป็น3ชั้นนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะเดิน เราพักที่ชั้นที่3นะครับ เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไป นี่ครับ สะอาดนะครับ เหมือนเขาสร้างใหม่ครับผม ไป เดี๋ยวเราเดินขึ้นห้องกันครับผม ตอนนี้ก็น่าเป็นเวลา 2 ทุ่มกว่าแล้วครับ ครับ เหนื่อยขับรถมากเลย เดี๋ยวยังไง พรุ่งนี้ไปไหนต่อเดี๋ยวคลิปหน้า ถ้าใครอยากดูก็ฝากกดติดตามหน่อยนะครับผม ว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหนต่อในจังหวัดน่านครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมขอพักผ่อนก่อนครับผม ขับรถมา 10 ชั่วโมงอ่ะ เหนื่อยมากๆเลย เนี่ยครับ ห้องเราถึงแล้ว
ขับรถเหนื่อย
<laughs> สีหน้าสีตาเนี่ยไม่ต้องบอกว่าเหนื่อยมากๆ ถึงห้องเราแล้วครับผม ห้องก็ดูดีมากครับ อันนี้คืนละ 1,200 นะครับผม คืนหนึ่ง เดี๋ยวดูบริเวณห้องครับ นี่ครับห้องเรา 1,200 เดี๋ยวยังไงก็ผมขอเอาตัวไปอาบน้ำก่อนนะครับผม เพราะว่าค่อนข้างขับรถเหนื่อยมากเลย เจอกันครับเพื่อนๆ บ๊ายบาย